มื้อนี้เฮาก็สิมากินอีหยัง
ส้มโอครับ
เออ หมากส้มโอ เว้าลาวได้ โอ้ เยี่ยม
นิดหน่อยครับผม
อ๋อ นิดหน่อย โอ้ ดีดี โอ้ ดีดี ปาดจั่งใดล่ะบ่ฮึ ปาดได้อยู่บ่ ปาดได้อยู่บ่ ฝากพี่น้องนำ ติดตามหยังว่าก็ว่าไป เออ เดี๋ยว เดี๋ยว จั่งซี้บ่
ปาก่อนครับผม
เอา คันปาดมือบ่ได้เด้
แม่น
เออ คลิปหน้าเขาจั่งเว้าไทยเนาะ สลับกัน พี่นัทเป็นคนลาวไง
โอเค
ต้นเป็นคนไทย เออ สลับกัน พี่น้องสิได้ฟังเบิดทั้งสองเลย คันฟังบ่ฮู้เรื่องก็ขออภัยเด้อพี่น้อง ผมก็เป็นคนลาวๆ นะครับ บ่ได้เป็นคนไทยดอก เว้าบ่ชัด เฮาบ่ลืมบ้านเกิดเจ้าของก็พอละ แกะ แกะ
แข็งครับผม
แกะ ระวัง ระวัง มืออยู่ตรงนี้ เออ เออ โอเค แกะเลย ต้นทำไมไปนอกจอ เออ มานี่ก็ได้ ขยับมาหาพี่นัท เออ โอเค ต้น ว่าแล้ว
หามาเต็มครับผม
มือมึงทำไม มึงล้างเปล่าวะ ล้าง ต้น ไม่ได้นะ ท่านผู้ชมจะเสียงดังนี่ เห็นไหมพี่
โอ้โห คือแบบ
เอาเลย ลูกมาเริ่มแกะออกมาเดี๋ยวนิดเดียวนะ ไว้ข้างหลังก็ได้ต้น ไว้ข้างหลัง โอเค
โอ้ เสียง
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ภายในครับผม
เออ ภายใน มาต้นมา สุดยอดเลย
น่าจะหวาน
น่าจะหวาน เรากินทีนี้ เออ โอ้ ลองดู
มาก
เป็นยังไงบ้าง นี่มาอีกเลย เฮ้ย อย่าต้นทำแรงดิ เบิ่งพี่น้อง เสียงแกะ เข้ามาต้น นั่งนี่ก็ได้ต้น นั่งลง นั่งลงเลยพี่ เออ นั่งพี่น้องเห็น เออ นั่น นั่งลงเลย นี่นั่งลง เออ ระวัง ระวังเถอะ นั่งลงเลย เออ นั่งลง เออ โอเค เห็นปะ เออ โอเค
หวานเปรี้ยวครับ
พี่น้อง หวาน พี่น้อง
ครับผม
เอาปากมาใกล้ๆ เออ ครับ เนื้องามๆ พี่น้อง
อันนึงหมดไปแล้ว
เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งเนื้อมันเด้อ ต้นก็เฮ็ดแนวนี้ พี่น้อง ครับ เด้อพี่น้อง พี่น้อง เฮาเอาไว้เฮ็ดหยังวะ
เออ
เนาะ กินดิ กินให้ผู้ชมดู เดี๋ยวเรารอครึ่งหนึ่งกันคนนี้เนาะ คนละครึ่ง
โอ้โห คือแบบ
โอ้ สุดยอดเลย
อื้อหือ
เป็นไงบ้าง เอาขึ้นโซ่นี่ พี่นัทหมดแล้ว กลืนน้ำลายด้วย พี่นัทต้องกลืนน้ำลายด้วย ไหน ตัวนี้เนาะ เดี๋ยว
แกะยาก
ไป เดี๋ยว เออ โอเค ของดีมีหน่อยพี่น้องเอ้ย เม็ดมันปลูกได้บ่ ได้บ่ คิดว่า
ตากล้องได้ไหมครับ
ได้บ่ อย่าไปถามตากล้อง บ่ฮู้ดอก คำสุดท้ายพี่น้อง คำสุดท้าย คำสุดท้ายดีแม่นอยู่
นี่แกะยาก
สุดยอดเนาะ ค่อยๆ กิน อันนี้นั่น เขาเจ้าเอาไปเฮ็ดยากันยุงได้เด้อพี่น้องเด้อ ประโยชน์หลาย ประโยชน์มากมาย สามชิ้นนี้นี่ก็ ก็เอาไปฝากเขาเจ้านะครับ ฝากเขาเจ้า เฮาก็กินส่ำนี้เนาะ กินส่ำมี พี่น้อง ยุงมันย้านครับ เวลาเฮาไป ก่อนสิไปเฮ็ดยากันยุง เฮาต้องตากแห้ง พอแห้งแล้วเฮามาจุดไฟเลยนะพี่น้อง จุดไฟเลย เออ แปลกว่าฝูงบินต่ำบ่มีเนาะ ฝูงบินต่ำบ่มี ปกติมันสิมีพวกฝูงบินต่ำพวกอิหยัง แปลกแฮะ เวลามีส้มตำมีหยังมันสิมากวน สงสัยมันย้านอันนี้เนาะ ตากล้องเนาะ มันย้านส้มโอ เออ ยิ้มด้วย กินด้วย ยิ้มด้วย เออ ใช่ เราต้องแบบ เป็นไง แซ่บบ่ เออ
เปรี้ยวหวาน
พี่นัทยิ้มไม่ได้ เพราะมันติดแข้ว มันติดฟัน นี่ โอ้
น้ำลาย
หน่วยใหญ่พี่น้อง หน่วยใหญ่ แต่ว่าแกะออกมานี่ ถึงสิบ่ใหญ่ มันก็สมดุลกับหน่วยมันนั่นแหละ แต่ว่านี่บอกเลยแซ่บพี่น้อง แซ่บ แซ่บหลาย เป็นจั่งใด เรียบร้อยเนาะ
เปรี้ยวหวาน อร่อยครับ
แซ่บครับ แซ่บ
กรุบกรอบ
หน่วยนี่ก็ 30 บาท เออ ก็ซื้อกินได้เนาะ ก็พอซื้อกินอยู่ แต่ว่าก็อย่าลืมฝากช่องท่านผู้ชมหน่อยติล่ะ
ครับ ช่องผมต้นโอเคครับ
เออ
นี่ก็ช่องนัดเขมราฐ
ครับผม
ติดตามเด้อ
อย่าลืมติดตาม
ติดตามเยอะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้
ครับ
เด้อครับ แล้วก็ถ้าเบิ่งคลิปใหม่ว่าคลิปหน้าผมสิเฮ็ดอิหยัง
จะเป็นอะไร
กับหลานเด้อครับเด้อ สิเป็นอิหยัง
ติดตาม
ก็ถ้ากดกระดิ่งไว้ มันสิแจ้งเตือนโลดนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน
ก่อนที่จะจบก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ผมด้วยครับ
ครับผม
ครับผม
มันสิบ่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ความหมาย คันเฮาบ่กดนี่เอาแล้ว ผมลงคลิปใดก็บ่เห็นนะ ความหมาย คันกดกระดิ่งนี่มันสิแจ้งเตือนปิ๊งๆ โลดนะครับ ก็กดเข้ามาเบิ่งก็สิเห็นนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะ
ครับ
สวัสดีครับ